กิจกรรมเด่นอำเภอกลุ่มที่หนึ่ง เดือนนี้เริ่มจากอำเภอชัยปราการ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการสำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝาง ร่วมกิจกรรมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ โดยจัดขึ้นที่ณเทศบาลตำบลชัยปราการ ซึ่งประกอบไปด้วย หน่วยงานของกระทรวงเกษตร เช่นคลินิกพืชคลินิกปศุสัตว์และคลินิกการเกษตร อื่นๆอีกหลายอย่าง ซึ่งสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นำโดยกลุ่มส่งเสริม ได้ร่วม กิจกรรมในการให้องค์ความรู้ และ ให้การสนับสนุนเวชภัณฑ์ และพร้อมทั้งให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกัน เฝ้าระวังโรคระบาดสัตว์ช่วงฤดูการเปลี่ยนแปลง และนอกจากนี้กิจกรรมเด่นที่สองเทศบาลตำบลหนองบัวร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการ จัดกิจกรรมลดประชากรสุนัข แมวด้วยการผ่าตัดตอนทำหมันณเทศบาลตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการซึ่งวันนี้ได้มีการผ่าตัดตอนทำหมันทั้งสุนัขและแมวไปจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ตัวเพื่อลดประชากรในพื้นที่ ซึ่งจะได้ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมต่อไป กิจกรรมเด่นอำเภอฝางเดือนนี้ เริ่มจากทีมเฝ้าระวังป้องกันโรคระบาดสัตว์ ได้ ออกเดินทางไปสุ่มตรวจเก็บตัวอย่าง โครงการเฝ้าระวังไข้หวัดนกในไก่ไข่เชิงรุกประเทศไทย ซึ่งเป็นการ เก็บตัวอย่างสุ่ม เพื่อเฝ้าระวังป้องกัน โรคไข้หวัดนกในพื้นที่โดยเฉพาะไก่ไข่ ซึ่งในอำเภอฝางมีทั้งหมดอยู่สี่ฟาร์ม ที่ร่วมกันเก็บตัวอย่างในครั้งนี้ และนอกจากนี้กิจกรรมเด่นที่สองสำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝางร่วมกับเขตห้า สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมตรวจประเมินศูนย์รวมน้ำนมดิบสหกรณ์โคนมฝางซึ่ง เป็นไปตามมาตรฐาน จี เอ พี กิจกรรมเด่นอำเภอเชียงดาวเดือนนี้ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาว ได้ร่วมจัดกิจกรรมโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยป้องกัน โรคพิษสุนัขบ้าอำเภอเชียงดาว โดยไม่มีการจัดฝึกอบรมอาสาปศุสัตว์ สร้างองค์ความรู้ในการเฝ้าระวังป้องกันและนอกจากนี้ ได้ร่วมตรวจประเมินฟาร์มสุกรตามมาตรฐานภาคบังคับมกชจำนวน สองฟาร์ม ซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ด้วย ความร่วมมือของภาคผู้ประกอบการแล้วก็ภาครัฐได้ร่วมกัน ได้ทำตามให้เป็น ไปตามวัตถุประสงค์และนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาวได้ร่วม อบรมโครงการปิดทองหลังพระ ได้มีการประชุม หารือ อำเภอเวียงแหงกิจกรรมเด่นเดือนนี้ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหง ได้ออกดูแลจัดการสุขภาพแกะโครงการตามพระราชดำริ ซึ่งมีการดูแลรักษาและ ดูดูแลสุขภาพแกะให้เป็นไปตาม มาตรฐาน และนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหง ได้ออกหน่วยบริการร่วมกับอำเภอโครงการอำเภอเวียงแหงยิ้มเคลื่อนที่ โดยได้มีการพบปะเกษตรกรสร้างองค์ความรู้แล้วก็มอบ เวชภัณฑ์สำหรับการเฝ้าระวังป้องกันโรคสัตว์ และนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหงได้เฝ้าระวังป้องกันโรคสำคัญในสัตว์มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรค และการดูแลสุขภาพสัตว์เป็นไปอย่าง ปกติ อำเภอแม่อายเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อาย ได้รณรงค์ป้องกันฉีด โรคพิษสุนัขบ้าในเขตเทศบาลตำบลแม่อาย ซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และ นอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อาย ได้ อบรมเกษตรกร โครงการพัฒนาอาชีพการเลี้ยงไก่พื้นเมืองขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาวาง เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการซึ่งเกษตรกรได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง กิจกรรมเด่นของอำเภอพร้าวเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอพร้าวได้ออกตรวจประเมินสนามซ้อมชนไก่เพื่อให้เป็นไปตาม มาตรฐานที่ กรมกำหนดนะครับและนอกจากนี้สำนักงานอบรมอาสาปศุสัตว์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า องค์การบริหารส่วนตำบลสันทรายเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสร้างองค์ความรู้ให้กับอาสาปศุสัตว์ ในการเฝ้าระวังป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและกิจกรรมสุดท้ายเป็นการจัดการดูแลสุขภาพโค เนื้อของผู้ประกอบการในอำเภอพร้าวซึ่ง ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี อำเภอกลุ่มที่หนึ่งรู้รักสามัคคี